วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปยังสวนของพ่อจะดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง คือผมยังไม่ได้บอกพ่อเลยเนี่ยว่าตัวเองจะมาโอ้โหเดินยากมากแถวเนี้ย อืม เนี่ยไม่เหลือที่ตรงนี้อาจจะเป็นสถานที่ที่ผมจะตั้งร้านน่ะผมเข้าใจแล้วอ่ะทำไมผมถึงมีความผูกพันกับธรรมชาติเยอะมาก ดีจ้ะตัวเองโอ้โหคือตอนนี้ในรอบสองเดือนที่ผมมาตัดผมอะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผมใส่หน้ากากตัดผมมันก็ต้องมีการเกี่ยวเนี่ยเห็นปะ ตรงเนี้ยมันต้องหมุนเป็นเป็นไขว้กันอะช่างบอกว่ามันจะตัดได้ง่ายขึ้นก็วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปยังสวนของพ่อคือพ่อเขาแอบซื้อที่นะโดยไม่บอกครอบครัวแล้วเขาก็ปลูกนู้นปลูกนี้โดยแบบถ้าถามว่าผมเคยไปไหมผมเคยไปแต่โอ้โหหลายปีมาแล้วจะดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับตัดผมเสร็จก็น่าจะประมาณก่อนเที่ยงอะเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเป็นยังไงบอกก่อนเลยผมก็ส่วนตัวก็อยากจะรู้เหมือนกันคนนานมากที่ไม่ได้ไปแล้วก็ผมก็ไม่ได้บอกพ่อด้วยนะว่าผมจะไปเนี่ยวันนี้ นี่มาถึงแล้วต้นไม้หลายต้นเลยนะคือแบบใหญ่มากเลยอะพาเพื่อนไปดูใกล้ๆเลยว่าเป็นยังไง ใช่รถ ไม่มีคนละเท่ปะเท่ระเบิดปะอย่างหล่อเพื่อนๆ โอ้โหไม่ได้ตัดผมนานอะคือมันสบายขึ้นมากเลยแค่ร้อนมากตอนนี้อากาศก็เกือบเที่ยงอะ ครั้งที่แล้วตอนที่ผมมาอันนี้ประตูรั้วยังแบบร้ายๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกัน คือผมยังไม่ได้บอกพ่อเลยเนี่ยว่าตัวเองจะมาโอ้แต่ว่าหญ้าอะไรมันก็รกคือพ่อกับเพื่อนๆพ่อทีมงานอะไรก็เขาเรียกว่ามาปรับปรุงมาทำนู้นทำนี้อยู่อ๋อ เด็กกำลังเล่นกีฬาสีเหรอเนี่ย <laughs> ดู เด็กกำลังเล่นกีฬาสีมีแพะมีวัวเต็มไปหมดเลยเอ่อบรรยากาศบ้านๆเป็นเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือตอนตรงนี้นะคือพ่อเขาก็น่าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงหนูเลี้ยงนี้เท่าที่เขาได้เล่าพูดกับผมอะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศคร่าวๆก่อน ต้นกล้วยก็มี แต่ถ้าเป็นต้นกล้วยแถวบ้านผมนะไม่ไม่ค่อยได้กินลูกเลยเพราะว่าลิงมันอาละวาดเยอะมากแต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีลิง ต้นมะนาวโหเริ่มโตขึ้นเยอะแล้วอืม โอ้ ที่กว้างอยู่คือตอนนี้ครับทุกคนกำลังคิดไอเดียนะคือเป็นไปได้สูงเลยคือผมจะไปอยู่ญี่ปุ่นสามปีไป เรียนภาษาปีหนึ่งก็เรียนทำอาหารสองปีเป็นมหาลัยโรงเรียนชื่อดังเลยทำอาหารคือถ้าจบมาคือมีใบคือเป็นระดับเชฟเลยนะผมชอบทำอาหารอยู่แล้วอย่างน้อยมันได้ทำให้ครอบครัวกินแต่มากกว่านั้นนะผมก็อยากจะมีร้านอาหารนะร้านอาหารสบายๆเป็นอาหารคลีนแล้วแบบผมจะทำอาหารที่มันอร่อยมากๆในราคาที่ประหยัดแล้วให้คนปัตตานีคนบ้านๆหรือคนที่ไหนได้กินอ่ะไม่ใช่เปิดร้านเพราะอยากจะรวยกับมันเพราะผมรู้แล้วผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะรวยกับเส้นทางไหนไอเดียตอนนี้คือผมแค่อยากจะทำเพื่อเป็นความสุขของตัวเองได้เห็นคนอื่นๆได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่แน่ที่นี้ที่ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมจะตั้งร้านน่ะคือคิดดูถ้าเราจัดสถานที่สวยๆดีๆนะเลี้ยงปลาดีๆตรงนั้นทำเป็นครัวมันคงเป็นอะไรที่มันว้าวมากๆคือมันกับเขาเรียกว่าสวนในเมืองให้อารมณ์ประมาณนั้นพอเวลาจะปั่นน้ำมะนาวอะไรก็เอาเอาลูกจากตรงนี้เลยไปปั่นให้เพื่อนๆได้กินวางโต๊ะมุมนิ้วบ้างมุมนี้บ้างวางศาลาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ให้อาหารปลาได้ ถ้าเป็นแถวบ้านผมนะกล้วยอย่างเงี้ยไม่เหลือขนาดกล้วยประมาณเนี้ยลิงมันเอาไปแล้ว เนี่ยไม่เหลือร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อส่วนใหญ่พ่อจะเน้นต้นมะนาวกับกล้วยที่เนี่ย เฮ้ยกว้างอยู่นะอันนี้มันจะมีด้านหลังนั่นอีกด้านหลังไอ้บ้านพักนั่นแหละ โอ้ตรงนี้อากาศร่มมากคือที่ปัตตานีที่ผมสังเกตได้ชัวร์ๆเลยนะคืออากาศมันจะเป็นคล้ายๆร้อนชื้นนะครับอากาศตรงที่มีแดดจะร้อนมากๆแต่พอเวลาเราหลบอยู่ที่ร่มตรงนี้เนี่ยอากาศมันจะเย็นทันทีแต่ถ้าเป็นหลายหลายๆประเทศหรือหลายๆจังหวัดที่ผมได้ไปเนี่ยถึงแม้ว่าอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้มันก็ยังเป็นมันร้อนมันมีความร้อนของลมพัดมาลมร้อนอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันเย็นทันทีเลย เดินเริ่มยากแล้วอ๋อเดินทางไหนวะเนี่ย ดู กว้างอยู่โอ้ยาเจ้าชู โอ้เดินยากมากแถวเนี้ยโอ้ ถ้าจะถมที่อะนะมันก็เปลืองเงินเยอะแต่ก่อนตรงนี้เป็นทุ่งนาพ่อก็เลยเอารถสิบล้อไปขุดขุดทรายที่อยู่ในบ่อแล้วก็เอามาถมข้างๆเนี่ยคือทรายเนี่ยเป็นทรายที่มันอยู่ในในนี้อยู่แล้วไม่ใช่ทรายที่ซื้อมาต่างหากทำไมมันก็ประหยัดเงินยิ่งขึ้น ดูท้องฟ้าดิโห สบายตามาก ลองไปดูอีกนะว่าฝั่งนู้นเป็นต้นอะไร โคตรใหญ่อะ บ่อไอบ่อประเภทบ่ออย่างเงี้ยคือแบบปลาช่อนมีอยู่แล้วโยนเอ่อกบปลอมเข้าไปอ่ะสอยสอยสอยกรอกรอตามกรอเบ็ดอ่ะงับอยู่แล้วอืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นั่นแหละต้นกล้วยต้นมะนาวพ่อจะเน้นสองอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าที่รั้วในรั้วบ้านผมเนี่ยบริเวณบ้านเนี่ยมีมีหลายต้นมากๆลำไยอินทผลัมปลูกหมดอ่ะพืชผักสวนครัวอะไรก็เอาหมด เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนนาวีที่เราไปอีสานแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกันในเซียนเกมมิ่งที่เราทำคลิปบาร์บีคิวบ้านมันอยู่แถวนี้ไม่รู้หลังไหนเดี๋ยวผมโทรหามันไม่รู้ติดไหมตื่นยังด้วยพวกเซียนเกมมิ่งพวกเกมมิ่งเนี่ยทีมเกมมันนอนดึก
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
ว่าแล้ว น่าจะหลับอยู่ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่ค่อยมีอะไร อืมไม่ค่อยมีอะไรละกลับดีกว่า โหคือเตะบอลตอนเที่ยงวันน่ะคิดถึงสมัยตัวเองยังเป็นนักเรียนเล็กๆอย่างเงี้ยเตะบอลโอ้โหโคตรร้อนอ๋อเขาเห็นผมด้วยเขาบอกดีจ้าตัวเองเฮ้ยเขาเห็นผมได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเขาตาดีมากเลยนะเขามีกล้องสองทางไกลเหรอหรือว่ายังไงโอเคเดี๋ยวผมขอไปนั่งที่ศาลาก่อนอยากจะมีอะไรคุยกับเพื่อนๆเหมือนกัน อันนี้คืออะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นห้องน้ำป่ะ เออห้องน้ำห้องน้ำไม่ปิด เออใครว่าไม่ปิดน้ำ โอเค นั่งก่อน ผมเข้าใจแล้วอ่ะทำไมผมถึงมีความผูกพันกับธรรมชาติเยอะมากมันกลับมาถึงพืชผักสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆนานาเนี่ยกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินอ่ะสังคมที่เราเติบโตมาเนี่ยมันมีผลผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแค่สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างอ่ะเรื่องหน้าที่การงานเรื่องนิสัยเรื่องอะไรต่างๆนานา mindset อะไรอย่างเงี้ยเนาะสำคัญมากเท่าที่ผมได้ดูนะที่ได้พาเพื่อนๆดูเนี่ยผมคิดว่าพ่อก็ยังไม่ได้ทำการปรับปรุงอะไรเยอะแยะเนาะเพราะเมื่อก่อนตอนที่ผมมาหลายปีที่แล้วเนี่ยต้นมันยังเล็กอยู่เลยมันก็เขาปลูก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 ให้มันเป็นทางเป็นอะไรก่อนแล้วสงสัยเดี๋ยวเขาก็คงจะทำการปรับปรุงให้มันดูสวยทีเดียวเลยตอนนี้มันกับว่าปลูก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 ทิ้งทิ้งทิ้งไปก่อนให้ต้นโตอย่างเงี้ยเนาะอืมเนี่ยความสุขของพ่อผมเนี่ยเห็นชัดเลยพอมีเงินอ่ะเขามักจะซื้อที่อ่ะนะเขาก็สอนผมมาตลอดอ่ะว่ายาซีนมีเงินซื้อที่เถอะอย่างน้อยเราไม่รวยเงินแต่เรามีที่ที่ดินนับวันมันก็มีราคาต่อไปในอนาคตผมอ่ะนะผมก็อยากจะรวยด้วยอยากจะรวยเงินด้วยอยากจะรวยที่ด้วยอยากจะ balance ทุกอย่างอ่ะมันจัดการได้นั่นแหละคือช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ผมมักจะถ่ายคลิปแถวบ้านบ่อยเนาะเพื่อนๆก็คงได้แบบบรรยากาศแถวบ้านบ่อยเพราะว่าผมไม่สามารถเดินทางไปได้แล้วก็ที่สำคัญคือเร็วๆนี้เป็นไปได้สูงเลยนะก็คือต้นปีหน้าเนี่ยไม่กี่เดือนแล้วผมอาจจะไปอยู่ญี่ปุ่นประมาณสามปีเลยเลยไม่กล้าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันยังไม่มาถึงแต่แต่ที่ผมจะบอกคือมันเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าผมจะไปเรียนภาษาปีนึงแล้วก็แบบที่บอกครับอาจจะไปเรียนทำอาหารด้วยสองปีกลับมาแต่ระหว่างนั้นผมก็นั่งคิดอยู่นะว่าเฮ้ยตอนนี้มันลังเลคือใจอะไปอยู่แล้วพ่อแม่ทางบ้านทุกอย่างให้ไปเรื่องเงินอะไรก็ไม่ไม่ได้ติดขัดก็ขอบคุณพระเจ้าแต่จะบอกว่าถ้าไปเนี่ยมันมีสิ่งที่ผมกังวลอย่างหนึ่งเรื่องพ่อเขาเป็นโรคหัวใจใช่ป่ะแล้วก็ผ่าตัดได้สักพักหนึ่งละสักพักใหญ่ปีสองปีแล้วแต่ตอนนี้เขาก็แบบทำงานอะไรได้นะแต่คืออาการมันไม่เหมือนพ่อคนเดิมแล้วไงผมก็กำลังตัดสินใจแต่พ่อบอกถ้าอยู่แล้วได้อะไรวันๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรในที่นี้หมายถึงว่าพ่อก็อยู่ชีวิตของพ่อนี่แม่ก็มีน้องสาวก็มีน้องชายผมก็เรียนจบแล้วเขาบอกเขาบอกว่ายาซีนไปเหอะไป อยากมีฝันอะไรก็ไปทำแต่ทำแล้วอย่าล้มเลิกอะไรพ่อบอกอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้ผมแบบมันซึ้งไงมันซึ้งแต่มันก็อยากจะทำให้เต็มที่ว่าเป็นความฝันแล้วกลับมาผมก็ทำกับข้าวให้พ่อแม่แต่ใจลึกๆมันก็กลัวว่าพ่อจะเสียชีวิตก่อนที่ผมจะแบบ จะเรียนจบอ่ะเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวพูดต่อมันเจ็บ ใช่คือถ้าไปรอบนี้นะแน่นอนอ่ะเพื่อนๆจะได้ดูคลิปต่างประเทศชัวร์ๆอยู่แล้วสามปีอ่ะคือแล้วญี่ปุ่นเป็นประเทศที่หลายๆคนชอบอยู่แล้วผมคงเจาะลึกญี่ปุ่นสามปีเลยนั่นแหละคือลึกลึกแบบลึกจริงๆเลยการเรียนท่องเที่ยววิถีชีวิตสามปีมันคงแบบอิ่มอิ่มมากอ่ะเพื่อนๆคงได้รับรู้ญี่ปุ่นเยอะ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 สุดๆเลยอ่ะ เพราะถ้าไปรอบนี้เวลาไปเรียนมันคงไม่ได้กลับบ้านบ่อยๆอะเนาะก็คงแบบนานๆกลับบ้านทีหนึ่งอะอย่างน้อยอะเทอมหนึ่ง สามสี่ เดือนอะถึงจะได้กลับได้ครั้งหนึ่งอะก็คงกลับได้ไม่นานก็กลับไปเรียนต่ออย่างเงี้ยสลับไปมาสามปีไม่เหมือนกับช่วงที่ผมไปต่างประเทศเมื่อก่อนตอนนั้นอะไปแบบแนวเที่ยวนะแบบมันก็มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนนั่นแหละไปทำฝันไปถ่ายคลิปไปเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างในคำว่าชัดเจนในที่นี้หมายถึงว่าตอนนั้นคือผมวันไหนอยากจะกลับไทยตอนไหนก็กลับได้แต่ตอนนี้คือผมมันกลับไม่ได้แล้วไงเพราะผมไปเรียนอยู่ยาวๆผมก็คงคิดถึงที่เหล่านี้แล้วก็ที่แห่งนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าอีกสามปีข้างหน้าอีก สามสี่ ปีข้างหน้ามันก็คงไม่ใช่แบบนี้แล้วอะเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ครับบายอากาศร้อนมาก เท่ใช่ปะทรงใหม่อะโอ้โห ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดูแลตัวเองดูแลครอบครัว เจอกันครับ